กระทรวงอว.ยกระดับมาตรการจัดกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่และประชุมเชียร์ในสถาบันอุดมศึกษา วาง 4 มาตรการ 12 แนวทาง ย้ำต้องสร้างสรรค์ไร้ความรุนแรง หากยังเกิดเหตุอีกผู้บริหารต้องรับผิดชอบ นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เป็นประธานการประชุม หารือเพื่อยกระดับมาตรการการรับน้องใหม่ และความปลอดภัยในสถาบันอุดมศึกษา โดยมีแพทย์หญิงเพชรดาวโต๊ะมีนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีอว.ศาสตราจารย์ดร.สุภชัยปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงอว.นางสาววราพรรุ่งตระการ ที่ปรึกษาด้านระบบบริหารการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผู้บริหารกระทรวงอว.อธิการบดี ผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาในสังกัด และกำกับทุกแห่ง เข้าร่วมการประชุม นางสาวสุภมาศกล่าวว่า กระทรวงอว.ได้ยกระดับมาตรการการจัดกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ และประชุมเชียร์ในสถาบันอุดมศึกษา โดยแบ่งเป็น 4 มาตรการได้แก่ การป้องกัน การเฝ้าระวัง ความรับผิดชอบและการลงโทษ เช่น ต้องอบรมทักษะรุ่นพี่ก่อนจัดกิจกรรมรับน้อง น้องเข้าร่วมกิจกรรมโดยสมัครใจ และไม่มีความรุนแรงทุกรูปแบบ หากเกิดการกระทำที่ไม่เหมาะสม จะต้องรายงานสำนักงานปลัดกระทรวงอว.ทันที ทั้งนี้หากเกิดความรุนแรง และพบว่าเป็นความบกพร่องของสถาบันอุดมศึกษา ผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาต้องรับผิดชอบในความบกพร่องดังกล่าว ทั้งทางวินัยและทางอาญา
แน่นอนเราจะไปห้ามเลยว่าให้เป็นศูนย์เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็นประเพณีแต่ว่าทุกคนก็พยายามที่จะ ไม่ใช่การจัดกิจกรรมรับน้องแล้วต่อไปนี้เป็นกิจกรรมต้อนรับน้องนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบกิจกรรมก็จะเปลี่ยนไปมากนะคะการต้อนรับหรือว่า very welcome เนี่ยก็ทำได้ ในหลายรูปแบบแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นในเชิงของ การสร้างสรรค์การพบปะการละลายพฤติกรรมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่ทำให้เด็กๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันละลายพฤติกรรมกันแล้วก็ได้มารู้จักกับรุ่นพี่ได้รู้จักกับคณะครูอาจารย์แล้วก็ได้มีความรักสถาบันเพิ่มขึ้นนะคะก็จะเป็นรูปแบบแบบนั้นมากกว่าที่จะเป็นการรับน้องแบบที่ทำให้น้องไม่มีความสุขอย่างนี้แล้วกันแบบที่ไม่สนุกอ่ะไม่สนุกไม่มีความสุขไม่มีความปลอดภัยเท่าที่ควรนะคะกิจกรรมเหล่านั้นก็ ทางผู้บริหารก็จะไม่ให้เกิดในมหาวิทยาลัยอะค่ะ